มีรายได้เดือนละ สี่หมื่น ผ่านไปหนึ่งปีเกือบ ห้าแสน ผ่านไป สิบ ปีก็เกือบ ห้า ล้าน เห็นด้วยไหมคะ คนที่สร้างรายได้ ถ้าสวรรค์เรียกตัวกลับไป ห้า ล้านในอนาคต ตรงนั้นก็เหลือศูนย์ ดีไหมคะ วันนี้อ้อยใจจะมาชวนปกป้องคุ้มครองรายได้ คุ้มครองค่าความสามารถ ห้า ล้านบาทในอนาคตนี้ไว้ ให้อยู่กับครอบครัวตลอดไป ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ตาม มันคือเซฟลับของครอบครัวค่ะ สามวิธีสร้างเซฟลับให้กับครอบครัว วิธีที่หนึ่งแบบลอตเตอรี่ เบี้ยจะถูกมาก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของทุน เหมือนประกันบ้านประกันรถยนต์ แบบที่สอง แบบทยอยจ่าย สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี จากนั้นหยุดจ่ายคุ้มครองตลอดชีพ แบบที่สาม ประกันชีวิตควบการลงทุน ตัวนี้เชียร์เลยค่ะสำหรับคนหนุ่มสาวที่ชอบความเสี่ยงการลงทุนระยะยาว มีทั้งแบบสั้น ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี โดยจ่ายเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีความคุ้มครอง ที่เหลือก็ไปลงทุนให้เติบโต ไม่มีใครอยากจากไป แต่ถ้าต้องจากไปแล้วได้ฝากอะไรไว้กับครอบครัว มันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ อยากให้ช่วยวางแผนแบบไหนงบเท่าไหร่ ทักมาได้เลยนะคะ ให้อ้อยใจช่วยวางแผนการเงินของคุณ ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงและมั่นใจค่ะ